นะครับ ทีนี้อันนี้ที่ผมที่ผมพูดถึงก็คือพูดถึงการเรื่องการตัดแล้วก็การบาน นะครับ การตัดและการบาน อันนี้ขั้นตอนนี้ก็สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งที่ผมบอกไว้ ทีนี้ในกรณีนี้ก็คือเผื่อเราได้ไปต่อ ไปต่อไปเชื่อมหรือไป อะไรก็ตามตรงนี้ นั้นเราต้อง อขั้นตอนแรกคือต้องการตอนการคลี่ เราได้ท่อใหม่มาเรายังไงเราก็ต้องคลี่อยู่แล้ว
อืม
เวลาเราคลี่เราคลี่กับพื้นเรียบ คลี่แบบนี้นะฮะเราไม่ใช่จะไปง้างออกนี้เลยนะฮะนะคลี่นี่คือจับปลายนี้กดไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อยๆคลี่ออกนี้
อืม
นะครับ มันก็จะตรง นะครับ
โอ้
เราคลี่ตามที่เราต้องการก่อนสมมติว่าเราจะต่อตรงนี้ต่อจากคอยเย็น เนี่ย เราก็คลี่ประมาณนี้ก่อน
ครับ
สมมติว่าเราสอดออกไปข้างหลังแล้วเราจะคลี่เราก็คลี่ประมาณนี้ก่อน
ครับ
ไอ้ส่วนที่เหลือเราค่อย
อืม
คลี่กับผนังทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร
เอามาจากข้าวเย็นก่อน
ใช่ครับ อันนี้คือคือ ขั้นตอนในการ คลี่ท่อเนี่ยที่เราจะตัดแล้วก็บาน นะครับ
อืม
คลี่แบบนี้นะ นะ ทีนี้ พอคลี่แล้วเราก็จะตัด แล้วเราก็จะบานนะฮะ ถ้าเราซื้อไอ้ตัวตัดยี่ห้อถูกๆหน่อย บางทีมันก็
พริก
<laughs> บางทีมันก็ไม่ดีนะฮะ
ตัดกินเกลียวตัดกินเกลียวแล้ว
อ่า
ยี่ห้อไหนดีครับอาจารย์ <laughs> ยี่ห้อไหนดีครับ
เอาราคากลางๆคืออยู่ที่ราคานะฮะ
<laughs> เอากลางๆอืม
ผมไม่อยากบอกว่ามันอันไหนมันมันดีสุดไม่ดีสุด
ราคาสูงก็จะดีอยู่
ราคาสูงก็ดีแน่นอนครับไม่ใช่ราคาสูงไม่ดีนะ
<laughs> มันดีอยู่
ราคาสูงน่ะดีแน่นอนครับ
คือไอตัวนี้มันจะ
ครับใบมีดมันจะ ต่างกันนะครับของแถมกับของไม่แถมเนี่ยฮะ
อืม
คือบางทีของแถมมันก็เป็นชุดเปิดเปิดชุด กล่องที่ได้ไหม
ของแถม
นี้เวลาเราตัดนะฮะนะฮะเราใส่ให้มันอยู่ในร่องนะครับ ให้ให้ตัดประมาณนี้คนละ คนละประมาณนี้นะครับ เวลาตัด
อืม
หมุนนิดนึงก่อนนะครับเวลาหมุน นะมันไม่เหมือนเราตัดท่ออย่างอื่นทั่วไปนะครับหมุนให้มันนิดนึงแล้วก็หมุนรอบอย่างนี้นะครับ
หมุนแรงมันจะท่อจะบี้
ใช่ครับหมุนแรงแล้วท่อจะบี้ครับนี่ฮะ
อ๋อ
หมุนรอบนึงแล้วก็หมุน
ค่อยๆหมุนไปเรื่อย
ครับหมุนไปเรื่อยครับนี่ครับปึ๊บ นะครับ คือถ้าใบมีดมันเสียแล้วเนี่ยมันจะ มันจะเบี่ยงไปทั่วเลยนะฮะ
อืม
ปีนเกียว
ปีนปีนเกลียวไปทั่วนะ
ถ้า
ปีนเกียว
ครับ
ถ้าใบมีดดีนี่จะไปปัดเลยใช่ไหมครับ
นะฮะ อ่าถ้าใบมีดดีมันก็ต้องอยู่ในร่องเดิมของมันปกติ
อ๋อ
มันปีนเกียว
แล้วก็มันจะ <laughs> มันจะไม่ปีนเกลียวนะครับ
อืม
นะ นะฮะ แล้วก็ค่อยๆหมุนเข้าทีละนิดทีละนิดนะฮะอย่าใจร้อนนะครับตัดท่อนี่อย่าใจร้อน ต้องค่อยๆหมุน
อืม
เข้าทีละนิดทีละนิดนะฮะ
ท่อบี้
นะฮะ
โอ้
นะฮะถ้าตัดออกมาดีก็จะเนี่ยเรียบ
อ๋อ
ถ้าตัดออกมาไม่ดี เราไปบานแฟร์ก็รั่ว
อืม
ถ้าเราใจร้อนหมุน รั่วครับ ยังไงก็รั่ว
ในจุดสำคัญนะ
เนี่ยอย่างเป็นของแถมเนี่ย ถ้าของแถมเนี่ยมันหมุนไม่ได้
ครับ
อันนี้คือตัว ตัว reamer สำหรับลบคม
ไม่
นะครับ
ตัวนี้มันจะคล้ายๆอันนั้นอยู่
เอาอีกตัวหนึ่งมาตัวใหญ่
อืมความ
ควาน
เนี่ยอย่างตัวนี้ผมซื้อต่างหากไอเนี่ยของแถม
เอาแค่ส้มสัน
ของแถมที่แถมมากับกล่อง นะครับ มันจะใช้ไม่ค่อย ถ้าตัวนี้จะคมกว่า
ของซื้อของแถม
ครับ มันเป็นชุดแถมมันทำมาเป็นชุดนี่เราลบคมนี่ครับก่อนที่เราจะบานแฟร์
ครับ
นะครับ ลบคมก่อน เพื่อ เพื่อให้เวลาเราบานแฟร์มาเรามันจะต้องเรียบแล้วเนียน ถ้าไม่เรียบและเนียนแล้วเราไปใส่ ต่อที่ ชุดคอยเย็นหรือคอยร้อน มันก็จะรั่วครับ รั่วแน่นอน
ไม่น่าขอนแก่นผมเห็นเขาไอ้แข่งกันบาน
ทำไม
ครับ
เขามีการแข่งขันบาน
แข่งขันบันเนี่ยโอ
บาน
ดีนะ
้
แข่ง
แสดงว่าใครฝีมือใช่ไหม
แล้ว
แข่งกันบาน
ชุดบานเนี่ย
<laughs> ผมก็ไม่เข้าใจ
คือขั้นตอนเนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญครับคือ
อ่า
จะรั่วไม่รั่วก็อยู่ที่ขั้นตอนการบานนี่แหละครับ
อื
กับขั้นตอนการตัด
ม
ถ้าตัดไม่ดีบานไม่ดีก็รั่ว ต้องกลับไปแก้งานอีก
อืม
เพราะเรามองด้วยตาเปล่าเรามองไม่เห็น
ครับ
นี่จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ตรงครับรั่ว
ใช่ครับ คือเราใส่ไปแล้วเนี่ย บางทีหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเราถึงจะรู้ผล
อืม
มันไม่ใช่แค่ เราต่อไปปุ๊บเราจะรู้เลยว่ามันรั่วไม่รั่ว
ครับ
อันนั้นคือคือแค่เช็คเบื้องต้นเฉยๆว่าอ่าพอเราแว็กเสร็จ เราก็แค่ดูส่วนมากไม่มีใครมานั่งดูถึงครึ่งชั่วโมงหรอกครับ <laughs> ว่ามันจะรั่วหรือไม่รั่วใช่ไหม
ครับ
ครับ
อย่างที่ผมบอกอย่างที่พี่ถามผมว่าช่างเขาแว็กไหมแว็กเขายังไม่แว็กเลยเขาจะไปดูได้ยังไงว่ามันรั่วหรือไม่รั่ว
เข้ามาเลยไหมครับ ติดตั้งแอร์ใหม่ไม่เวกให้ผมเลยผมไอเราอะไอเราเอา
นั่นแหละครับ <laughs> คือช่างเขาก็อยากกลับบ้านน่ะ ก็ทำเสร็จแล้ว
เติมเลยใช่ไหม
ครับใส่เลยแหละครับ
พอต่อไฟเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ซื้อมาจากร้านนะ
หมุนเปิดน้ำยาเลยครับ กลับบ้านแค่นั้นเองรับตังค์กลับบ้าน
อ่า
ว่าจะเย็น
ครับ
ว่าจะเย็น <laughs>
มันก็เย็น
อ่า
จับดูเปิด
อยู่
มันก็เย็นนะครับมันก็เย็นทุกเครื่องอะฮะ
เย็น เปิดหน้าเครื่อง <laughs> เย็นแล้วครับ
อ่า ครับ เย็นแล้วครับกลับบ้านแล้วครับ
นั่นละสูตรนั่นแหละเอ็นเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว
นะ
เราก็จ่ายตังค์
ใจ
คือเขาบอกว่าเย็นแล้วเราก็จ่ายตังค์ก็เขาก็กลับบ้านครับไม่มีอะไรครับ
บอกว่ามันของแถม
แต่ระยะยาวคือ มันจะมีผลระยะยาวครับ คือในการที่ว่าไม่แว็กทำสุญญากาศเนี่ย ไปดูได้เลยว่า เครื่องปรับอากาศทุกยี่ห้อทุกบริษัทเนี่ย เขาจะกำกับไว้เลยนะครับ ว่าต้องทำสุญญากาศ
ต้องต้องเวก
อืม
ครับคือต้องแว็กคือต้องทำสุญญากาศ
อืม
เพราะอะไรครับอย่างที่ผมบอก ถ้า มันมีช่องว่างของอากาศในท่ออยู่เนี่ย
อืม
มันจะทำความเย็นได้ไม่เต็มที่ และระบบคอมเพรสเซอร์ก็จะมีปัญหาในระยะยาว
อืม
มันก็เหมือนกับสายยางเราเนี่ย ถ้ามันมีอากาศอยู่มันจะเป็นช่องว่าง มีลมอยู่ใน
อยู่ตลอด
ท่ออยู่นะ เพราะว่า ระบบการทำความเย็นต้องไม่มี ต้องไม่มีช่องว่างของอากาศ คือระบบน้ำยงน้ำยามจะได้เดินเต็มท่อ
อืม
นะครับ ถ้ามันเดินไม่เต็มท่อมันก็จะมีผลเสียต่อคอมเพรสเซอร์
อืม
นะครับ
ระยะยาว
อ่า เพราะว่าหนึ่งทำความเย็นได้ไม่เต็มที่เลยไอ้เย็นมันเย็นแต่มันเย็นได้ไม่เต็มที่
อืม
ทำความเย็นได้ไม่เต็มที่ มันก็ทำให้เจ้าคอมเพรสเซอร์ทำงานหนัก นะครับ ตรงนี้
โอ้
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ลองตัดคนละ อ่า คนละสองท่อนครับ เชิญเลยครับ เพราะว่าไหนจะต้องเอาไปไว้เชื่อมอีกครับ คนละสองท่อนนะครับ เนี่ย นะครับ วิธีการใส่ท่อเนี่ยนะครับ
โอ้โทรมา
ถ้าเป็นท่อใหญ่เนี่ย ต้องต้องไม่เกินไม่เกินสองมิลนะฮะ
โทรมาไม่เกินสอง
ต้องใส่ไม่เกินสองมิลเนี่ย
ไม่เกินสองมิล
เรามองแนวแนวเนี้ยแนวเนี้ย
ไม่เกิน
เอาให้มันโผล่ขึ้นมา
นะฮะ
อืม
ครับไม่เกินสองมิล
ใช่ครับ
เนี่ยระยะจากตรงนี้
ใช่ ถ้าเกินสองมิลไปแล้วมันจะใหญ่เกินครับ
อืม
นะฮะต้องให้มันอยู่เนี่ยเรามองเรามองด้วยสายตาข้างๆนะ
อืม
ครับ
ถ้ามองตรงเราอาจจะไม่รู้
ครับ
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 นะครับ เราต้องมองมองมองตรงข้างๆครับไม่เกินสองมิลนะฮะ
อืม ไม่เกินสอง
ครับ
ประมาณนั้น นะครับ ก็ใส่ใส่ให้มันได้ล็อกมันก่อนนะครับ
ครับ
ใส่ให้มันได้ล็อกก่อนแล้วเราค่อยบีบนะครับ
อืม
บีบปึ๊บเนี่ยฮะอย่าให้มันโคมล็อก
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วเราค่อยเอามาใส่ที่ชุดนี้นะฮะแต่ก็แต่ก็อยู่ที่ชุดบานแล้วนะฮะถ้าเป็นชุดนี้มันต้องใส่ก่อนถ้าอันนี้เราใส่ทีหลังได้
ครับ อืม
นะครับ อันนี้เราหมุนถอยถอยก่อนนะฮะ หมุนถอยขึ้นมาให้สุด ใส่ลงนี้นะฮะนะครับ คือด้านนี้จะเป็นด้านล็อก
ครับ
จะมีตัวล็อกอยู่นะครับ
ล็อก
ครับ
ล็อกล็อก
อืม
ถ้าเป็นรุ่นดีๆหน่อยก็จะมี จะมีลูกปืนประคองล็อกอยู่ครับเห็นไหมครับ
เอา
แก๊กแก๊ก
เราดันให้มันเข้า
ครับ
ล็อกของลูกปืนแต่นี้เราก็ใส่เลื่อนมาให้มันตรงกึ่งกลางเห็นไหมครับ
เขาล็อก
ครับ
ให้มันตรงกึ่งกลางแล้วเราก็หมุนนี้เข้า เวลาหมุนเข้าอย่าไปหมุนแน่นเลยครับขยับดูก่อนมันลงล็อกยัง
ให้มันลงล็อกก่อน
ครับให้มันลงล็อกก่อนนะฮะ ถ้าแน่นลงล็อกแล้วเราค่อยล็อกให้มันแน่น ครับ ล็อกให้แน่นประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนหมุนเลยครับ
โอ้โหไม่ไม่กัน
ขวา
แต่ปกติต้องใส่
เข้า
flare ก่อนนะ
อืม
อันนี้คือสาธิตให้ดู แล้วเราค่อยเอา flare มาสวมดูครับว่า ว่ามันได้ไหม
อ๋อใส่ใส่ flare ให้มันไหลลงไปในท่อเพราะว่าถ้ามันบานแล้วมันจะเข้าไม่ได้
ใช่ครับใส่ flare ก่อน ใช่ครับเนี่ย
ต้องตัดทิ้ง
ได้แล้วอันนี้คือสุดละ
<laughs> นี่กึก
อ๋อมันได้ยินเสียงก็คือพอ
กึกแล้ว ครับใช่ครับแล้วก็หมุนถอยครับ
อืม
ปึ๊บแล้วหมุนหมุนฟืดฟืดปกตินะนะครับให้มันเป็นจังหวะ นะครับคือทำไมต้องหมุนให้มันเป็นฟืดฟืดคือมันจะได้ไม่เป็นรอยขยูด
อืม
อืม
ของ ของไอ้ปาก flare เรานะครับ
ตอนที่หมุนเข้า
ใช่ครับ นะฮะ คลายออกปกตินะครับ ประมาณนี้ ออกปุ๊บ เวลาง้าง ต้องพยายามนะฮะอย่าให้ปาก flare เราถอย ก็พยายามประคองไว้ก่อนแล้วก็ดันขึ้นอย่างนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวปาก flare เราจะบิน
อืมเดี๋ยวให้ปรับพอ
ต้องเนียนแบบนี้นะฮะ
อืม
ต้องออกมาเนียนแล้วก็ สมดุลกันแบบนี้
ครับ
นะครับแล้วเราก็ลองสวม flare ดูครับว่ามันมาพอดีไหม
เบี้ยวทางไหนทางหนึ่งก็ไม่ได้
อืม
มันจะลง taper มันเลยพอดี
มันไม่เกิน flare ครับ
อืม
มันจะพอดี
ที่สาเหตุที่รั่วส่วนใหญ่คือตรงจุดนี้
ใช่คือมันจะไม่เล็กเกินไปจะไม่ใหญ่เกินไปถ้าเราใส่เลยเกินสองมิลเนี่ยมันก็จะใหญ่เกินไปก็จะใส่ flare ไม่ได้
ตึง อืมอืมอืม ครับ
อืม
ไม่เข้าล็อก
คือเวลาหมุนโคม flare เนี่ยอย่าไปฝืนหมุนนะครับ
ครับ
หมุนไปก็รั่ว
อืม
นะครับต้องให้อยู่ใน ในระดับที่พอดี แบบนี้
อืม
นะครับเวลา
ช่วงนี้ไม่ไม่ต้องใส่ซีลไม่ต้องใส่เลยนะครับ
ไม่ต้องใส่ครับไม่ต้องใส่
ครับ
ก็หมุนลงได้ปกติแบบนี้
เพราะว่า
นะครับ
หัวมันจะมาดักตรงนี้พอดี
อืม
ใช่ครับ
ไฟ
ถ้าหัว
นี่คือคือปกติ
ถ้าหัวตรงถึงจะใส่ซีล
ใช่ไหม
<laughs> เหมือน
อ่ะทดสอบเลยครับ
มีใส่ซีลด้วยนะ